สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ที่ท่านได้ฟังอยู่นี้เป็นเสียงอ่านหนังสือ คู่มือเตรียมความพร้อมของญาติผู้ดูแลในการดูแลบุคคลอันเป็นที่รัก จัดทำโดยดิฉันนางไพรินทร์สมบัติ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ผู้ปฏิบัติการพยาบาลขั้นสูง โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวจังหวัดน่าน โดยพัฒนามาจากคู่มือของเพ็ญสิริมรกตการเจ็บป่วยระยะท้ายนั้นนับเป็นปัญหาสำคัญนะคะ ส่งผลให้ผู้ป่วยเกิดความทุกข์ทรมานทางด้านร่างกาย อารมณ์ และจิตใจ จากการทำงานของร่างกายที่เสื่อมลง ไม่สามารถดูแลตนเองได้ตามปกติ จึงต้องการการดูแลจากผู้อื่น ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ป่วยต้องการให้สมาชิกในครอบครัวเป็นผู้ดูแล ด้วยเหตุผลความใกล้ชิดและผูกพันมากที่สุดการดูแลผู้ป่วยระยะท้ายจึงเป็นหน้าที่สำคัญของญาติผู้ดูแล หากญาติผู้ดูแลขาดความรู้ความเข้าใจในการเจ็บป่วยระยะท้าย ไม่สามารถปรับตัวให้การดูแลผู้ป่วยได้อย่างเหมาะสม จะเกิดความเครียด ความวิตกกังวล ส่งผลต่อร่างกาย อารมณ์ และจิตใจของญาติผู้ดูแลได้เช่นกันดังนั้นคู่มือเล่มนี้จึงเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในการเตรียมความพร้อมเพื่อส่งเสริมการปรับตัวของญาติผู้ดูแล ให้มีความรู้ความเข้าใจในการจัดการตนเอง และดูแลผู้ป่วยระยะท้ายได้อย่างถูกต้อง มีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งผู้ป่วยและญาติผู้ดูแลค่ะการเจ็บป่วยในระยะท้ายคือการเจ็บป่วยด้วยอาการที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้นะคะ และมีอาการต่างๆที่บ่งชี้ว่าจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน และมีแนวโน้มทรุดลงเรื่อยๆ ไม่สามารถกลับสู่สภาพเดิมได้ เรามีเป้าหมายในการดูแลผู้ป่วยระยะท้าย คือการส่งเสริมให้ผู้ป่วยได้ใช้เวลาอย่างคุ้มค่าและมีความสุขที่สุดในช่วงสุดท้ายของชีวิต โดยให้การควบคุมอาการปวดและความทุกข์ทรมานจากอาการอื่นๆ ให้ความรักเอาใจใส่ ตอบสนองต่อสิ่งที่ผู้ป่วยต้องการตามความเหมาะสม และสนับสนุนให้ผู้ป่วย ครอบครัวและเพื่อน เข้าใจความตายและสามารถปรับตัวยอมรับการสูญเสียได้ในการเตรียมความพร้อมของญาติผู้ดูแลในการดูแลผู้ป่วย เราแบ่งออกเป็นการเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกาย และการเตรียมความพร้อมทางด้านจิตใจ จากการดูแลผู้ป่วยระยะท้ายมักจะพบว่าญาติผู้ดูแลจะทุ่มเทแรงกายแรงใจในการดูแลผู้ป่วยเป็นอย่างมาก เพราะอยากทำสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ผู้ป่วยก่อนที่ผู้ป่วยจะจากไป จนลืมที่จะดูแลตนเอง อีกทั้งผู้ป่วยมักมีอาการรบกวนที่ทุกข์ทรมาน อย่างเช่น อาการปวด หายใจเหนื่อย หรืออ่อนเพลีย ต้องให้การดูแลใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้ญาติผู้ดูแลเกิดความเครียดและวิตกกังวล ส่งผลให้นอนไม่หลับ พักผ่อนไม่เพียงพอ ไม่รู้สึกอยากอาหาร เหนื่อยและอ่อนล้า ร่างกายทรุดโทรมได้ง่าย ดังนั้นเพื่อให้มีการปรับตัวด้านร่างกายที่ดีสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ ข้อที่หนึ่งนะคะ ญาติผู้ดูแลต้องมีการจัดสรรเวลาให้กับตัวเองบ้าง หาเวลาพักผ่อนนอนหลับในช่วงที่ผู้ป่วยมีอาการสงบ จากนั้นจัดให้ผู้อื่นมาสลับผลัดเปลี่ยนบ้าง เพื่อให้มีเวลาพักเติมพลังและดูแลตัวเองลดอาการเหนื่อยล้านะคะ นอกจากนั้นควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และเหมาะสม เพราะบางคนเมื่อเครียดแล้วกินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่บางคนเครียดแล้วกินอะไรไม่ลง ไม่มีเวลาพิถีพิถันเรื่องการกิน ซึ่งล้วนทำให้สุขภาพร่างกายแย่ลง จึงจำเป็นในการปรับการรับประทานอาหารให้ถูกต้องและมีประโยชน์ต่อร่างกาย อย่างเช่น รับประทานอาหารครบทั้งสามมื้อ เวลาอาจจะคลาดเคลื่อนได้บ้าง แต่ปริมาณอาหารควรจะมีความเหมาะสม ไม่อิ่มจนเกินไป ควรเป็นอาหารพวกผักผลไม้ เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ถ้าเป็นไปได้ควรเป็นเนื้อปลารสไม่หวาน เค็มมันจนเกินไป เป็นต้น ส่วนผู้ที่มีโรคประจำตัวก็อย่าลืมรับประทานยาตามแพทย์สั่งนะคะ และไปตรวจตามแพทย์นัด หากมีอาการกำเริบก็ต้องแบ่งเวลามาพบแพทย์เพื่อทำการรักษาด้วย นอกจากนั้นหากมีอาการนอนไม่หลับ ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่มาจากความเครียดวิตกกังวล จึงควรมีวิธีผ่อนคลายความตึงเครียด หากสุดวิสัยสามารถปรึกษาแพทย์ในการพิจารณาใช้ยานอนหลับได้นะคะ ควรหาวิธีผ่อนคลายความตึงเครียดตามความถนัดและความชอบ อย่างเช่น ดูหนังที่เบาสมองและสร้างความสุขแก่ผู้ดู อ่านหนังสือที่สนใจและสร้างความเพลิดเพลิน หรือฟังเพลงที่มีทำนองนุ่มนวลเบาๆ อาจจะสวดมนต์ตามศาสนาความเชื่อของตัวเอง อาจจะรับการนวดคลายกล้ามเนื้อที่ตึงเครียดนะคะ เช่นการนวดแผนไทย นอกจากนั้นอาจจะทำสมาธิโดยการจดจ่อที่ลมหายใจเข้าออก ทำเป็นประจำวันละครั้ง ครั้งละ สิบถึงยี่สิบ นาทีเป็นต้น นอกจากนั้นควรออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายกระฉับกระเฉงมีชีวิตชีวาบ้าง การออกกำลังกายวันละ สิบ นาที วันละ สาม ครั้ง เทียบเท่ากับการออกกำลังกายครั้งเดียว สามสิบ นาทีนะคะ